คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่มีแผนจะเดินทางไปเข้าพักที่โรงแรมในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ ผมอยากให้ลองมาฟังเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ เนื่องจากเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นประสบการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก อีกทั้งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า มีท่านผู้ชมทางบ้านถึงสองท่าน ที่ส่งเรื่องราวซึ่งผมเองคาดว่าเหตุการณ์ทั้งหมด มันน่าจะเกิดขึ้นในโรงแรมเดียวกัน และมีความเชื่อมโยงกันอย่างน่าขนลุก กับเรื่องที่มีชื่อว่า โรงแรมขนหัวลุก ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกเอาประสบการณ์หลอนๆจากเมลของคุณริน ซึ่งเป็นท่านผู้ชมทางบ้านจากจังหวัดลำพูน เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือเมื่อประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา คุณรินบอกว่าในช่วงที่เกิดเรื่อง เธอมีโอกาสได้เดินทางพาลูกสาวไปแข่งขันโครงการวิชาการประจำภาคเหนือ ซึ่งในปีดังกล่าว จังหวัดพิษณุโลกได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนั้นขึ้นมาในตอนนั้นลูกสาวของเธออายุได้ประมาณเจ็ดขวบพอดี แถมลูกสาวของเธอยังถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนของโรงเรียน ในการเดินทางไปร่วมแข่งขันในงานดังกล่าว ซึ่งการไปแข่งขันครั้งนั้น ก็จะมีเพื่อนๆของลูกสาว รวมไปถึงคุณครูอีกหลายคนที่เดินทางไปด้วยกัน ในตอนนั้นคุณรินกับสามีก็เลือกที่จะขับรถยนต์ส่วนตัว เพื่อที่จะตามไปดูการแข่งขันของลูกสาว และกะว่าจะไปนอนอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกสักสองคืนแต่ลูกสาวจะไม่ได้นอนกับพวกเธอนะครับ เนื่องจากจะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของคุณครู สำหรับโรงแรมที่เธอกับสามีไปเข้าพักในครั้งนั้นทางโรงเรียนจะเป็นคนจัดหาเอาไว้ให้ ส่วนคุณรินก็มีหน้าที่จ่ายค่าที่พักส่วนนั้นเอง จะมีก็แต่เพียงค่าที่พักของลูกสาวที่ทางโรงเรียนจะเป็นคนรับผิดชอบให้ โดยโรงแรมที่เกิดเหตุภายในเรื่องเนี่ย คุณรินขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงชื่อโรงแรมนะครับ บอกแค่เพียงว่าโรงแรมดังกล่าวจะตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกพอดี และสภาพของโรงแรมจะคล้ายกับอพาร์ตเมนต์หรือหอพักเก่าที่ถูกนำมา renovate ขึ้นมาใหม่เป็นโรงแรม ตัวตึกจะมีลักษณะเป็นรูปตัว L แล้วก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าชั้น ซึ่งลูกสาวคุณลินกับคุณครูที่เดินทางไปด้วยกันจะพากันเข้าพักอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนเธอกับสามีแล้วก็แม่ของเพื่อนลูกสาวอีกคนจะพักกันอยู่ที่ชั้นสอง คุณรินจำได้แม่นว่าห้องที่เธอกับสามีเข้าพักกันในครั้งนั้น มันจะเป็นห้องหมายเลขสองศูนย์สอง ซึ่งหลังจากที่เธอรับกุญแจห้องเธอกับสามีก็เดินขึ้นไปดูสภาพของห้อง โดยสภาพของห้องที่เธอเห็น มันจะเป็นห้องพักเล็กๆและบรรยากาศโดยรวมมันก็ดูปกติดีคือจะมีสภาพกลางๆไม่ได้ใหม่แล้วก็ไม่ได้เก่า พอทั้งคู่เข้าไปภายในห้องพัก ก็ได้ทำการเปิดแอร์กันแล้วก็เอากระเป๋าสัมภาระต่างๆไปจัดวางให้เข้าที่เข้าทาง จนกระทั่งจัดของกันเสร็จ ทั้งคู่ก็รู้สึกว่าแอร์ภายในห้องมันเย็นเอามากๆคือเย็นจนเกิดไอน้ำขึ้นมาเกาะตามกระจกภายในห้องเลยก็ว่าได้แต่พอคุณรินเดินไปดูที่รีโมทแอร์เธอกลับเห็นว่าจอรีโมทมันแสดงอุณหภูมิในตอนนั้นแค่ยี่สิบห้าองศาแต่เธอกับสามีรับรู้ได้เลยนะครับว่าอากาศภายในห้องมันน่าจะมีอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบห้าองศาอย่างแน่นอน พอเห็นแบบนั้นคุณรินก็นำรีโมทแอร์มากดเพื่อที่จะปรับอุณหภูมิขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่ารีโมทมันดันใช้งานไม่ได้ คือไม่ว่าจะกดยังไงอุณหภูมิมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที หลังจากที่งมกดรีโมทแอร์อยู่สักพัก ทั้งคู่ก็ตัดสินใจลงมาที่เคาน์เตอร์ชั้นล่างของโรงแรมเพื่อที่จะแจ้งปัญหากับพนักงานโรงแรมและขอให้เขาขึ้นมาดูแอร์ที่ห้องพักให้สักหน่อย แต่เมื่อคุณรินแจ้งปัญหานั้นออกไป พนักงานก็แก้ไขปัญหาโดยการนำรีโมทแอร์อันใหม่มาเปลี่ยนให้ และเมื่อทั้งคู่กลับขึ้นมาบนห้อง สามีก็ลองใช้รีโมทแอร์อันใหม่ปรับอุณหภูมิดู แล้วก็พบว่ามันกลับมาใช้ได้ตามปกติเธอกับสามีก็เลยแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวต่อ เมื่อถึงเวลาคุณรินก็ลงไปหาลูกสาวที่ชั้นล่าง ส่วนสามีของเธอก็จะไม่ได้ลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากยังเหนื่อยกับการขับรถจึงขอนอนพักผ่อนอยู่ที่ข้างบนห้อง แต่พอเธอกลับขึ้นมาที่ห้องพัก สามีของเธอก็เล่าให้เธอฟังประมาณว่า เมื่อสักครู่ตอนที่เขาไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียงหลังห้องสายตาของเขากลับเห็นคล้ายกับเงาดำๆวิ่งผ่านตรงระเบียงไปเร็วมาก พอเขาโผล่หัวออกไปดูแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆกลับไม่เห็นว่ามีอะไรที่น่าผิดสังเกตเลยแม้แต่น้อยในตอนนั้นสามีของเขาจึงคิดว่าตัวเองคงจะเบลอจากการขับรถเมื่อช่วงเช้า เวลาล่วงเข้าสู่ช่วงกลางดึกของคืนนั้น หลังจากที่เธอกับสามีไปส่งลูกเข้านอนร่วมกับเพื่อนๆและคุณครูแล้ว ทั้งคู่ก็กลับขึ้นมาบนห้องพักของตนเอง แต่ในจังหวะที่คุณรินกำลังจะเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เธอกลับได้กลิ่นเหม็นคาวแปลกๆ แล้วจู่ๆเธอก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใจคุณรินตอนนั้นทำให้เธอไม่กล้าแม้แต่จะปิดประตูห้องน้ำ เธอจึงตะโกนเรียกให้สามีมายืนเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูแทน คุณรินบอกว่าปกติครอบครัวของเธอจะเดินทางไปเที่ยวและไปพักที่ต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังไม่เคยมีที่ไหนที่ทำให้เธอเกิดความรู้สึกกลัวเหมือนในครั้งนี้เลยสักที เวลาประมาณสี่ทุ่ม เธอกับสามีก็พากันเข้านอน ซึ่งในตอนที่ไปส่งลูกเข้านอน คุณรินก็ได้นัดหมายกับคุณครู แล้วก็ผู้ปกครองที่มาด้วยกัน ว่าตอนตีสามพวกเธอจะตื่นมาช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ข้าวของ ที่จะใช้สำหรับให้เด็กนำไปแข่งขันในงานวันพรุ่งนี้ คุณรินจึงบอกกับสามีก่อนนอนว่า เธอจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ตอนตีสาม คุณรินบอกว่าในคืนนั้น หลังจากที่ปิดไฟเข้านอนกันแล้ว เธอกลับนอนไม่หลับสักที เนื่องจากเกิดความรู้สึกขึ้นมาแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก โดยเธอบอกว่าในห้องที่เธอไปเข้าพัก มันจะมีเตียงอยู่ภายในห้องสองเตียง ซึ่งมันจะเป็นเตียงเล็กนะครับ คุณรินกับสามีจึงขยับเตียงทั้งสองให้มาชิดกัน และหลังจากที่คุณรินพลอยให้หลับไปได้สักพัก เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เนื่องจากจู่ๆมันก็มีเสียงคนมาเคาะประตูแล้วก็เขย่าประตูอย่างแรง คือเสียงที่ว่ามันทั้งแรงและรัวมากๆ จนทำให้เธองัวเงียลุกขึ้นมาดู ตอนแรกคุณรินก็คิดว่าเธอคงจะหลับลึกจนลืมตื่น แล้วแม่ของเพื่อนลูกหรือครูมาเคาะประตูเรียก เธอจึงตะโกนออกไปประมาณว่า แป๊บหนึ่งนะคะ กำลังจะออกไปเปิดประตู พอพูดจบเธอก็ลุกแล้วเดินไปที่ประตูหน้าห้อง แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ หลังจากที่คุณรินเปิดประตูออกไป เธอกลับไม่เห็นว่าจะมีใครยืนอยู่ที่หน้าห้องเลยสักคน ในตอนนั้นคุณรินก็มองซ้ายมองขวาอยู่สักพักนะครับ แต่ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็มีแค่โถงทางเดินโล่งๆของโรงแรม คุณรินจึงปิดประตูแล้วเดินกลับมาที่เตียงของตัวเองด้วยความงุนงง พอคุณรินเดินกลับมาถึงเตียง ก็เห็นว่าสามีของเธอหยิบนาฬิกาขึ้นมาดู พร้อมกับบอกเธอว่า ตอนนี้มันเพิ่งเที่ยงคืนเอง สิ่งที่ได้ยินมันทำให้คุณรินเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมากระทันหัน เธอจึงตัดสินใจเปิดไฟในห้องทุกดวง แล้วก็ไม่กล้าที่จะล้มตัวนอนต่อ คุณรินตัดสินใจเล่าให้สามีฟังนะครับ ว่าตอนแรกที่นอนอยู่ เธอจำได้แม่นว่ามีเสียงคนมาเคาะแล้วก็เขย่าประตูจริงๆ แต่พอเดินไปเปิดประตูดู กลับไม่เห็นว่ามีใครยืนอยู่ที่หน้าห้องเลยสักคน แล้วทั้งคู่ก็นั่งคุยเล่นกันจนถึงตีสาม ก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัวลงไปหาครูกับผู้ปกครองคนอื่นๆที่อยู่ด้านล่าง พร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง จนทั้งหมดก็ลงความเห็นกันว่า เดี๋ยวตอนเช้าให้ลองไปแจ้งพนักงานที่เคาน์เตอร์โรงแรมดู เพื่อจะได้ขอดูกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ว่าใครกันแน่ที่มาเขย่าประตูห้องของพวกเธอ คุณรินพร้อมทั้งคนอื่นๆได้ร่วมกันจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะใช้ในการแข่งขันของเด็กๆจนเสร็จ พอเห็นว่าท้องฟ้ามันเริ่มสว่าง เธอกับสามีก็ไปติดต่อพนักงานโรงแรมที่เคาน์เตอร์ โดยคำถามแรกที่พวกเธอถามออกไปก็คือ ที่ข้างๆห้องของพวกเธอทั้งสองฝั่ง มีแขกคนอื่นมาเข้าพักบ้างไหม และที่ถามออกไปแบบนั้นก็เพราะว่า หากมีคนมาเข้าพักที่ข้างห้องของเธอ เขาอาจจะมาเคาะประตูห้องผิดก็ได้ แต่ทว่าคำตอบที่พวกเธอได้รับกลับมา พนักงานกลับแจ้งว่าไม่มีแขกคนไหนเข้าพักอยู่ที่ข้างห้องของพวกเธอเลย ก่อนที่เธอกับสามีจะขอตรวจดูกล้องวงจรปิดที่ชั้นสองในช่วงเวลาเที่ยงคืน พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนก่อนให้พนักงานฟังคร่าวๆ แต่พนักงานกลับแจ้งต่อพวกเธอว่า กล้องวงจรปิดจุดนั้นมันเสียมานานแล้ว แต่ทางโรงแรมไม่ได้แจ้งซ่อมสักที ส่วนเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น พนักงานก็บอกแค่ว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ว่าจะเชื่อกันไปในแนวทางไหน ไม่แน่มันอาจจะมีคนมาเคาะประตูห้องผิดจริงๆก็ได้ สิ่งที่คุณรินได้ยิน พร้อมกับสีหน้าของพนักงานที่ตอบเธอกลับมา มันทำให้เธอคิดขึ้นมาในใจว่า พนักงานคงบ่ายเบี่ยงและคงไม่ยอมให้พวกเธอดูกล้องวงจรปิด เลยอ้างว่ากล้องมันเสีย ซึ่งในตอนนั้นคุณรินก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับ ว่ากล้องมันเสียจริงๆไหม คุณรินจึงตัดสินใจบอกพนักงานออกไปว่า งั้นคืนนี้พวกเราขอย้ายไปนอนห้องอื่นแล้วกันนะคะ เพราะพวกเรานอนอยู่ห้องนี้ไม่ได้แล้ว พวกเรากลัว ซึ่งพนักงานเขาก็ยินดีให้พวกเธอย้ายห้องโดยง่ายนะครับ ในช่วงสายๆของวัน พนักงานก็ขึ้นไปจัดอีกห้องหนึ่งให้คุณริน โดยห้องใหม่ที่ได้ มันจะอยู่คนละมุมกับห้องที่พวกเธอเข้าพักในคืนแรก และคืนที่สองนี้ หลังจากที่พวกเธอเข้าพักกันอยู่อีกห้อง คุณรินก็สังเกตเห็นว่าห้องที่พวกเธอเข้าพักกันในคืนก่อน ในคืนนี้มีลูกค้าท่านอื่นมาเข้าพักอีกด้วย ในคืนวันที่สอง เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ดำเนินไปตามปกตินะครับ จนกระทั่งตื่นเช้ามา คุณรินกับสามีก็เดินทางกลับที่จังหวัดลำพูน หลังจากที่ลูกสาวทำการแข่งขันเสร็จแล้ว แต่เธอก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าลูกค้าที่มาเข้าพักห้อง สองศูนย์สอง ต่อจากเธอ จะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆเหมือนเธอบ้างไหม และระหว่างทางที่ขับรถกลับ คุณรินก็ยังพูดคุยถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับสามีนะครับ โดยเธอบอกว่าปกติสามีของเธอจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่พอเจอเรื่องนี้เข้าไป สามีถึงกับพูดออกมาว่าขนลุกเหมือนกันจริงๆ และหลังจากที่พูดคุยเรื่องนี้กันอยู่ได้สักพัก คุณรินก็นึกขึ้นมาได้ว่า เธอมีรุ่นพี่ที่รู้จักอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาได้แต่งงานและย้ายไปอยู่กับสามีที่จังหวัดพิษณุโลก เห็นว่าบ้านของพี่คนนี้อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดดังกล่าวพอดี คุณรินจึงลองโทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่แกฟัง แล้วถามดูว่าโรงแรมที่เธอไปเข้าพัก มันเคยเกิดเหตุการณ์สยองขวัญอะไรขึ้นบ้างไหม พอพี่คนนั้นฟังคุณรินเล่าจบ พี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอตัวไปถามสามีก่อนแป๊บหนึ่ง คล้ายกับว่าจะเคยได้ยินข่าวฆ่ากันตายในโรงแรม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่โรงแรมนี้หรือเปล่า และหลังจากที่พี่เขาวางสายไปได้สักพักหนึ่ง พี่เขาก็โทรกลับมาเล่าให้คุณรินฟังต่อประมาณว่า โรงแรมที่คุณรินไปเข้าพัก แต่ก่อนเมื่อนานมาแล้ว อาคารดังกล่าวเคยเปิดเป็นหอพัก ซึ่งมันจะมีนักศึกษามาเช่าพักอยู่ที่หอดังกล่าวเยอะมากๆ เนื่องจากหอมันตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก แต่แล้ววันหนึ่งมันก็มีเหตุวัยรุ่นฆ่ากันตายในห้อง โดยสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นก็คาดว่าน่าจะมาจากอาการหึงหวงกัน แต่พี่เขาก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นห้องเดียวกันกับที่คุณรินไปเข้าพักหรือเปล่า ตามจริงอาคารนี้ปิดมานานมากแล้ว แต่เพิ่งเห็นว่าเขาเอามารีโนเวทแล้วทำเป็นโรงแรม แถมมันก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่ปีนี่เอง ซึ่งสิ่งที่รุ่นพี่เล่าให้คุณรินฟัง มันก็ยิ่งทำให้เธอขนลุกหนักขึ้นไปอีก แถมคุณรินยังบอกทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะครับ ว่าเธอจำชื่อโรงแรมแห่งนั้นได้แม่นเลย และไม่มีทางที่เธอจะไปเข้าพักอีกแน่นอน ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณรินแล้ว สิ่งที่มันทำให้ผมขนลุกมากที่สุดก็คือ เรื่องราวของคุณริน มันไปสอดคล้องกับเรื่องราวจากเมลของท่านผู้ชมทางบ้านอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเขาขอใช้นามสมมุติว่าคุณเดี่ยวนะครับ โดยประสบการณ์หลอนๆที่คุณเดี่ยวส่งเข้ามา มันได้เกิดขึ้นในตอนที่เขาไปงานอบรมสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และในครั้งนั้นเขาจำเป็นต้องไปค้างคืนอยู่ที่นั่นคนเดียวเป็นเวลาหนึ่งคืน โดยโรงแรมที่คุณเดี่ยวไปเข้าพัก เขาบอกว่าตัวตึกมันจะมีลักษณะเป็นรูปตัว แอล และโรงแรมแห่งนั้นมันก็มีอยู่ทั้งหมดห้าชั้น ซึ่งชั้นที่เขาไปเข้าพัก มันก็เป็นชั้นสองของโรงแรมแห่งนั้นพอดี แต่คุณเดี่ยวบอกว่าเขาจำหมายเลขห้องในครั้งนั้นไม่ได้นะครับ คุณเดี่ยวบอกว่า ขณะที่เขาหลับไหลไปด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทาง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาจิบน้ำในตอนกลางดึก จู่ๆมันก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นภายในห้อง คล้ายกับว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างกระทบเข้ากับประตูทางเข้าห้อง แต่เสียงดังกล่าวมันไม่ได้ดังเหมือนคนเคาะประตูนะครับ แต่มันดังคล้ายกับว่ามีใครเอาอะไรสักอย่างโขกกับประตูเสียมากกว่า คุณเดี่ยวจำไม่ได้ว่าเขาทนนอนฟังเสียงนั่นอยู่นานเท่าไหร่ จนกระทั่งเขาทนไม่ไหวกับเสียงที่ได้ยิน เขาจึงลุกแล้วเดินไปหยุดอยู่ที่ปลายเตียง ก่อนที่จะชำเลืองมองผ่านซอกทางเดินหน้าห้องน้ำไปยังประตู แล้วแสงจากโคมไฟหัวนอนที่เขาเปิดทิ้งเอาไว้ ที่มันส่องไปยังจุดนั้นแค่เพียงสลัวสลัวก็เผยให้เขาเห็นเข้ากับวัตถุปริศนา ซึ่งแวบแรกเขาก็เห็นเป็นเงาดำๆ กองอยู่มุมประตูทางเดินเข้าห้อง ลักษณะคล้ายกับถุงขยะขนาดใหญ่ วินาทีนั้นเขาก็คิดขึ้นมาในใจนะครับ ว่ามันคือถุงอะไรที่วางอยู่จุดนั้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินไปเปิดสวิตช์ไฟที่อยู่หน้าห้องน้ำแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้วัตถุดังกล่าว จนอยู่ในระยะสายตาที่มองเห็นได้ชัดขึ้นคุณเดี่ยวก็ถึงกับต้องผงะและถอยตัวออกมาเมื่อภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาคือร่างของผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่ในลักษณะที่หลังพิงกับประตูห้อง เยื้องมาทางฝั่งลูกบิดประตูนิดหน่อย โดยสภาพใบหน้าหญิงปริศนาที่เขาเห็นคือตาเหลือกลิ้นจุกปากพร้อมกับส่งสายตาจ้องมองมาทางคุณเดียว โดยระหว่างที่คุณเดียวยืนอึ้งสบตากับร่างอันน่าสยดสยองอยู่นั้นผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ศีรษะบริเวณด้านหลังของเธอโขกเข้ากับบานประตูห้องช้าๆจนมันส่งเสียงดังขึ้นมาเป็นจังหวะ ซึ่งเสียงดังกล่าวมันก็คือเสียงที่คุณเดียวได้ยินในตอนแรกนั่นเลยครับ ในตอนนั้นคุณเดียวบอกว่าหลังจากที่เขาเห็นภาพอันน่าสยดสยองดังกล่าว ตัวเขาเองก็ชาไปหมดทั้งตัวแล้วสติของเขาก็ดับวูบไปในทันที ซึ่งในระหว่างที่คุณเดียวหมดสติไป เสียงที่ผู้หญิงคนนั้นใช้หัวโขกกับประตูมันก็ยังดังก้องอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะครับ จนกระทั่งเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกของมือถือแล้วเขาก็พบว่าตัวเองในตอนนั้นนอนอยู่บนเตียงเฉยเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจก็คือไฟทุกดวงภายในห้องตอนนั้นมันเปิดอยู่ทั้งๆที่เมื่อคืนเขาจำได้แม่นว่าเขาปิดไฟทุกดวงก่อนนอน จะเปิดเอาไว้ก็แต่เพียงโคมไฟตรงหัวนอนก็เท่านั้นและถ้าหากว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นเพียงความฝันเขาก็คิดว่ามันคงเป็นฝันที่เหมือนจริงเอามากๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้ตอนที่เช็คเอาท์ออกคุณเดี่ยวก็ยังลองไปถามพนักงานที่เคาน์เตอร์โรงแรมด้วยนะครับว่าห้องที่เขาไปเข้าพักมันเคยเกิดเหตุการณ์สยองขวัญอะไรขึ้นบ้างไหมพร้อมกับเล่าเรื่องความฝันเมื่อคืนให้พนักงานฟัง แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าคำตอบที่คุณเดี่ยวได้รับกลับมาจากพนักงาน มันกลับเป็นประโยคที่คล้ายคลึงกันกับเรื่องราวของคุณรินเอามากๆครับ คือพนักงานพูดกับเขาประมาณว่าเรื่องพวกนี้มันก็แล้วแต่มุมมองความเชื่อของแต่ละคน ถ้าจะมองว่าเป็นผีมันก็มีหมดทุกที่นั่นแหละค่ะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณรินกับคุณเดี่ยวแล้วมันจึงทำให้ตัวผมเองเกิดความสงสัย เลยไปค้นหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตลองดู ก่อนที่จะไปเจอเข้ากับข่าวเก่าข่าวหนึ่ง ที่เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของนักศึกษาในหอพัก โดยเธอผูกคอตัวเองเข้ากับลูกบิดประตู ซึ่งมันดูคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่คุณเดี่ยวไปเจอมามากๆเลยครับและเมื่อนำมาพิจารณาร่วมกับสิ่งที่รุ่นพี่คุณรินบอกเอาไว้ ว่าแต่เดิม โรงแรมแห่งนั้นเคยเป็นหอพักมาก่อน มันจึงทำให้ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่าโรงแรมที่เกิดเหตุภายในเรื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นสถานที่เดียวกันก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วรู้ชื่อโรงแรมที่เกิดเหตุภายในเรื่องแล้วก็ ผมขอความกรุณาอย่างสูงเลยนะครับ ว่าห้ามคอมเมนต์ชื่อของโรงแรมดังกล่าว และที่สำคัญ อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกได้รับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ